ลองดูกันครับว่าเราจะเจอฝั่งตรงข้ามเดินเป็นหมากแปลกๆหรือว่ามี ทิศทางในการเดินที่ แบบนอกเหนือจากตำราบ้างไหมนะครับเกมนี้ผมลองเดินเป็นม้าโยงขวาดูแล้วกันนะครับ ฝั่งตรงข้ามเดินโคนขึ้นมาครับเดินโคนมาแบบนี้ผมว่าแล้วครับเดินเป็นม้าเทียมแน่นอนนะ ม้าเทียมโอ้โหแต่ทำไมรีบเดินจังเลยครับรีบไปไหนครับเดินขุนมาในตามแปลกๆด้วยเอ้ย ม้าเทียมเดินขุนกันแบบนี้เหรอ นั่นแหละครับต้องทำให้ผมต้องใช้พลังจินตนาการในการคิดแล้วครับว่า ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่เดินมาเป็นหมากที่เราเคยเล่นเนี่ยเราจะเล่นยังไงนะฮะ โอ้โห เดินเป็นตัวนี้แล้วกันครับเดินเรือครับต้องการที่มาปูสามเบี้ยแล้วบุกตีตะรุ่มตุ้งแช่นะครับ เขาก็ ทำเกมต่อเนื่องเหมือนกันครับมากดหน้าขุนแต่ผมไม่สนใจนะคิดว่ามันไม่น่าจะแตกหรอกมั้ง แตกก็แตกง่ายเกิน แทงเบี้ยเข้าไปครับ แทงเบี้ยเข้าไปดอกนี้ฮะโอ้โหเจ็บครับเจ็บจริงๆฮะ เอาอะไรกินดีเรือกินแล้วกันนะ ต้องเรือกินนะ ไม่เอาเบี้ยกินนะเพราะว่าเราต้องเก็บเบี้ยคู่กลางกระดานไว้ดิคุณผู้ชม โอ้โหกลับไปผูกม้านะผูกทำไม ผูกทำไม ตรงนี้ไม่ได้ขาดซะหน่อย ทำไมต้องกลับไปผูกม้าด้วย เดินเป็นเบี้ยบ่อพรางดีไหมบ่อพรางบ่อพราง บ่อพรางเขาว่ามันร้ายกาจยิ่งนักลองดูครับเดินเบี้ยบ่อพรางชนกับ หมากม้าเทียมเอียงก็ไม่รู้นะครับเขาแทงเบี้ยเข้ามานะแต่ว่านี่มันไม่ใช่เบี้ยบ่อพรางปกตินะคุณผู้ชม นี่มันเป็นเบี้ยบ่อพรางที่ม้าไม่ยืนตรงนี้ครับ กินสองไปอะ ตอนนี้หน้าหมากเราบางมาก ขยับหนีก่อนนั่น ขยับม้าลงทันทีครับจากทางด้านสีดำนะ เราก็เดินเป็นตัวนี้กันคุณผู้ชมเดินเป็นม้านะครับเขาต้องการที่จะเดินโคนลงมาตรงๆคุณผู้ชม กินตัดเข้าไปครบ พึบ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  เดินเป็นโคนแล้วนะ โคนมาต่อยเพิ่มนะลุยไปเลยลูกเพ เดี๋ยวถ้าเขาโดนเดี๋ยวถ้าเขาไล่นะเราถอยมาตรงนี้พอเดี๋ยวเผื่อมีอนาคตมีซ้อนเรือนะซ้อนเรือบุก ยังไปต่อได้ถามว่ายังไหวไหมก็ยังไหวอยู่ครับเขาน่าจะเดินเบี้ยตัวนี้เอาไม่เดินเลย ทำไมอ่ะ ทำไมไม่เดินทำไมไม่เดินเบี้ยตัวนี้ครับ เออเป็นแต้มที่ดีนะ ถ้างี้เนี่ยผมแทง ให้กิน2ไร่นี่คุณผู้ชม สักหน่อยแล้วกันนะครับแทงกิน2ไปเลย กินเม็ดครับ แล้วกินโคนนะครับกินโคนไปเลยครับคุณผู้ชมเขาต้องใช้เบี้ยตัวนอกกินอยู่แล้ว ตรงนี้ก็เป็นทางโคนเรานะทางโคนเราเน้นๆเลยคุณผู้ชม เราก็บุกแบบชิลเลยฮะอันนี้หูขาวบุกชิลเลยฮะ ก็เป็นทรงแปลกๆนะที่ผมก็คิดมาสดๆเลยอะสดๆจริงๆอะ เฮ้ยเดินม้าลงเหรอ เดินม้าลงเรือลุกไปก่อนไหม ลุกไปก่อนนะจังหวะจากโคนมันได้นะ มันได้จริงๆอะ ทรงมันสวยทรงมันได้ โอ้จากนั้นเราตอนนี้อยู่ที่ว่าเราจะเดินเรือกดไหมเดินเรือกดเขาเรือต่อ เดินตรงนี้เดินต่อเนื่องไปเลยแล้วกันนะอย่างการเดิน ในส่วนของ โคนไล่นะ ลุยต่อเนื่องไปเลย เดินม้ากินแล้วนะ มันดูต่อเนื่องดีนะ โอ้โหต่อม้าทันทีอะ แต่ว่าแท่นตรงนี้เนี่ยป่องตรงนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะ แทงเบี้ยมาทำลายครับ เจอเรือกดครับ ยังไม่ต่อเรือผมอีกเหรอเนี่ย เดี๋ยวจะลำบากนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะครับ <laughs> ต่อเรือนะต่อเรือเถอะ ถ้าอยากจะทำอะไรให้มันเบามากขึ้นนะ จะมาทำอะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะทำอะไรนะ ดูแล้วอ่านแผนไม่ออกเลย มือลั่นไปเองมาแต้มนี้ ไม่มีอะไรมั้งไม่น่ามีอะไรแทงเบี้ยก็ถอยโคน ยังไงโคนก็ต้องปรับมายืนกลางกระดานอยู่แล้วถ้าผมใจเย็นๆหน่อยก็ถอยโคนแล้วมายืนกลางกระดานนะ แต่นี่เราวัยรุ่นใจร้อนนะคุณผู้ชม ลุยเลยเขาเปิดมาไม่ได้เรือฟรีแล้วเราก็เตรียมจะกินเบี้ยตัวนี้ได้ ผูกเบี้ยครับกินเข้ามากิน เรามีเดิน เรือขึ้นไปอีกหนึ่งตา แต่ก็เป็นแต้มที่ดูแล้วมันไม่ได้เลย ถ้าเป็นแบบนี้นะครับเดินโคนไซด์คิกเข้าไปเลยแล้วกัน บุกมันคูๆเงี้ยบุกข้างกระดานนะ เล่นกันข้างกระดานแล้วกัน โอ้โห น่าจะได้นะคุณผู้ชม โอ้โหมีการต่อเรือแบบแปลกๆนะครับต่อก็กินครับ กินอยู่แล้วครับ ลุกเข้าไปครับกินม้าไปอีกครับ ม้าฟรีครับม้าฟรีสปอร์ต แต้มนี้บอกเลยครับว่าเริ่มชนะขาดขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดนลูกกินเรือป่ะไม่โดนนะฝั่งข้าม เดินหลบซะก่อนนะเป็นแต้มที่ผิดพลาดนะครับของแกนะ ที่เดินประมาณนี้นะ แกเดินเป็นเอ้าเดินให้ ลุกกินเรือครับ ลุกเข้าไปครับ ใจสู้หรือเปล่าครับไหวไหมบอกมากินเข้าไปเรื่อยๆครับ ลงม้ามานะลงม้ามาแบบนี้ลุกครับ โคนกินนะ เตรียมตัวถอยโคนนะถอยโคนลุกจน รวบเข้าไปสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้กันด้วยนะครับแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับและบ๊ายบายครับทุกคน